สำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำ PodCast และไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณทำนะครับ คือมีบทความของ LineToday หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไปอ่านเองนะ ข้อแรกคือคุณต้องหาอุปกรณ์อัดเสียงก่อน จากบทความนี้และจาก Youtuber ของเสกสรรบัน YouTube และ Youtuber หลายๆคนให้ความสำคัญกับเสียงเป็นลำดับที่หนึ่ง ผมจึงให้ความสำคัญกับการเลือก microphone ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมือใหม่มักจะโดนสินค้าตัวนี้ครับ เอ่อ Boya บี วาย เอ็ม วัน นะครับ Boya บี วาย เอ็ม วัน ซึ่งไอตัวเนี้ยราคาจริงๆแล้วก็อยู่ประมาณไม่ถึงพันนะครับ แต่ผมซื้อของปลอมมาแพ้ราคา สามร้อย ถ้าเราไปหาดูใน Shopee หรือ Lazada ก็จะมีขายเต็มไปหมด ก็อยู่ที่ว่าเงื่อนไขของการใช้งานนะครับ ถ้าบางคนเอาไปบันทึกเสียงที่มันไกลก็อาจจะเหมาะอาจจะใช้ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชัดเจนแล้วว่าผมบันทึกในสตูดิโอ เราจะทำ PodCast นะครับ เราต้องการเสียงที่มีคุณภาพ ผมก็เลยตัด Boya บี วาย เอ็ม วัน ไปโดยความเห็นส่วนตัวแล้วก็เจ็บจากของปลอมมานะครับ เพราะเราไปเช็คกับ serial มาแล้วมันไม่มี warranty ใดๆทั้งสิ้น ก็จึงเหลือการเลือก microphone สองยี่ห้อในท้องตลาดที่นิยมมากๆ คือ Saramonic นะครับ และ Rode Microphone คราวนี้แล้วเราจะเลือกยังไงอะ เราจะเลือกยังไง Rode Microphone คือ Microphone เนี่ยมันจะมีข้อมูลทางเทคนิค ถ้าเราเลือกเนี่ยเราจะไปอ่านรีวิวว่าอันไหนดีอันไหนถูกเนี่ย โดยที่เราไม่มีการเปรียบเทียบโดยการใช้ข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับผมแล้วเนี่ยทำการบ้านมาเป็นเดือน เพื่ออ่านค่าทางซ้ายเนี่ยว่าแพลตฟอร์มคืออะไรวะ Frequency Range คืออะไร Output Impedance Signal to Noise Noise Sensitivity มันคือค่าอะไรครับ เพราะเราอยากจะซื้อ microphone และเปรียบเทียบระหว่างสองเจ้า เพราะเราไม่รู้ว่าความแพงที่เราจ่ายไปมีผลยังไงต่อคุณภาพ เทียบก็เทียบกันเถอะ Saramonic กับ Rode นะครับ โดยราคาแล้วเนี่ย Rode แสราคาจะสูงกว่า ถ้าคุณซื้อในเงื่อนไขราคาเดียวกันเนี่ยก็คือ Saramonic จะมี option ที่ให้คุณเยอะกว่านะครับ แล้วรีวิวส่วนใหญ่ก็จะเชียร์มาทาง Saramonic ซะด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่นี่เดี๋ยวผมไม่ดูคุณดูในหน้าเว็บของ Rode ก่อนนะครับ คือตอนนี้หลักๆของ microphone ที่ใช้ในการบันทึกเสียงเนี่ยจะมีอยู่ มันมีหลายตัวนะ แต่เราไม่ได้พูดถึงการร้องเพลงหรือการทำกิจกรรมอย่างอื่น เราพูดถึงการบันทึกเสียงเนี่ยก็จะมีแบบแบบสายกับไมค์แบบ wireless คือถ้าคุณซื้อเนี่ยสุดท้ายไมค์ไมค์แบบสายเนี่ยคุณมาอัพมาอัปเกรดทีหลังมันก็ต่อพ่วงกับ wireless ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นจุดเริ่มต้นแรกของมือใหม่ ผมก็เลยโฟกัสไปที่ไมค์แบบสายก่อน เพราะว่ามันสามารถบันทึกเสียงไปเนี่ยไปไหนกับเราได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ราคายังไม่สูงจนเกินไป เมื่อคุณเทียบทุกๆยี่ห้อแล้วเนี่ยไมค์สายยังไงก็จะราคาถูกกว่าไมค์ wireless นะครับ แล้วก็คุณภาพในการรับเสียงจากสตูดิโอเนี่ยไมค์สายก็ถือว่าชัดเจนแล้ว เพราะว่า wireless เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องมีการขยับตัวตลอดเวลานะครับ อาจจะเป็นการ present สินค้าหรือการทำกิจกรรมที่ต้องขยับตัวนั้นคือผมยิ่งตัด option ของ wireless ทิ้งไปก่อนเลย เนื่องจากมันแพงเมื่อเทียบกับการใช้งานแล้วเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นครับ จ่ายไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ก็เลยโจทย์ตอบโจทย์ไปที่เป็นไมค์สายคือ lavalier lavalier เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ยี่ห้อให้ตัดสินใจคือ Rode นะครับ กับ Saramonic Saramonic กับ Rode ก็ต้องเปรียบเทียบคุณสมบัตินะครับ คราวนี้ไอ้คุณสมบัติเนี่ยผมขอให้เครดิตนิดนึงที่ผมไปทำการบ้านมา ที พี อี Sound นะครับ เว็บนี้ก็บอกรายละเอียดของ microphone Dynamic เป็นยังไง Condenser เป็นยังไงนะครับ ความถี่ noise ต่างๆเป็นยังไงนะครับ เช่นเดียวกับ Sound ดี ดี shop Horsepower Production นะครับ Condenser Make Tape Shop อันนี้ของลุงหนวดนะครับ แล้วก็ Pat ไอ ดี นะครับ นี่คือเรื่องของรายละเอียดค่าเทคนิคที่ผมไปนั่งอ่านมา ผมทำการบ้านในเรื่องของ คือส่วนใหญ่เขาจะอธิบายค่านะครับ แต่สุดท้ายคนเราอยากรู้ว่าค่าที่ได้มากหรือน้อยมันดีนะครับ มีผลยังไง Impedance Microphone มากหรือน้อยดีนะครับ ผมไปอ่านจนเจอคำตอบ แล้วก็มาอธิบายภาษาเทคนิคให้ทุกคนฟังนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจ เริ่มกันเลยนะ ค่าเนี่ยครับ เวลาที่เราซื้อ microphone สักตัวหนึ่ง เราจะต้องอ่านค่าทั้งหมดให้เป็น เราต้องเลือก microphone ให้ถูกกับวัตถุประสงค์ก่อน พอพอล่าแพลตฟอร์ม ไอ้ไมค์คอนเดน คอนเดนเซอร์อะไรพวกนี้ อันนี้คือเรื่องของประเภทการใช้งานแล้วว่าเราจะทำอะไร ผมเอาไมค์มาอัดเสียงเนี่ย มันจะเป็น omnidirectional ก็คือรับเสียงรอบทิศทางนะครับ ภาพที่เห็นได้ชัดของการรับเสียงรอบทิศทาง ก็คือเว็บนี้ การรับเสียงเห็นไหม คือไมค์แต่ละตัวเนี่ย มันมีการรับเสียงต่างกัน ไมค์ shotgun ก็รับเสียงแบบหนึ่ง อันนี้รับเสียงด้านนี้ ถ้าคุณมาพูดด้านนี้มันก็เบานะครับ ไมค์บางตัวรับเสียงได้รอบทิศทาง ไมค์บางตัวรับเสียงได้เป็นด้านหน้าด้านเดียว ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ แต่สำหรับ PodCast ผมคิดว่า omni แบบสายเนี่ย ก็คือผมคิดว่ามันตรงโจทย์สำหรับผมแล้ว ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ Frequency Range จากข้อมูลที่ผมอ่านนะครับ ประกอบการตัดสินใจ ของ Rode ผมให้ Rode เป็นถือว่าเป็นไมค์คุณภาพก่อน เพราะมันเป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรเลีย แล้วก็ professional หลายๆ คนชอบใช้เนี่ย ผมก็ไปเอา Rode เป็นตัวหลักในการ Reference ทำการบ้าน frequency frequency range คือความถี่ในการรับสัญญาณของเขาเนี่ย ยี่สิบ เอช แซด ถึง ยี่สิบ เค เอช แซด ตัว K คือพันนะครับ คือไมค์ของเขาที่เป็นไมค์ที่เกี่ยวข้องกับการอัดเสียงในสตูดิโอนะครับ นี่คือไมค์เขาเป็นสัญชาติออสเตรเลียนะ ไมค์สตูดิโอต่างๆเนี่ย ผมไปนั่งอ่านเกี่ยวกับสตูดิโอนะครับ ไมค์ส่วนใหญ่ของเขานะครับ จะมีคลื่นความถี่ในการรับอยู่ที่ ยี่สิบ เอช แซด ถึง ยี่สิบ เค เอช แซด อยู่แล้ว ผมถึงมองว่าตัวนี้ไม่ได้มีความต่างในเรื่องของนัยสำคัญ ราคากับไอตัวคลื่นความถี่เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกันมาก เพราะผมเทียบราคากับตัวคลื่นความถี่แหละนะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกันมาก สิ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ เอ่อ คือไอ้ค่าที่จะบอกว่า microphone ตัวนั้นถูกหรือแพงตามผมมาเลยนะ มี ห้า ตัว Output impedance คือความต้านทานไฟฟ้า Signal to noise คือคุณภาพเสียงเมื่อเทียบกับสัญญาณกวนนะครับ Noise นะครับ Maximum sensitivity นะครับ Dynamic Range เนี่ย สี่ห้า ตัวพวกนี้คือเป็นตัววัดความแพงของ microphone วัดความแพงไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเอ่อดีหรือไม่ดีนะครับ บางทีมันอยู่ที่การใช้งานด้วย อ่ะ อธิบายค่าทีละตัวแบบภาษาง่ายๆ Output impedance คือความต้านทานไฟฟ้า เสียงเปรียบเสมือนพลังงานของเราที่ส่งจากต้นสายไปปลายสาย แบบนี้นะ ส่งจากต้นสายตรงตัว O ไปถึงปลายสายคือตัว L ถ้าเสียงมีความต้านทานมีความต้านทานไฟสายนั้นนะมีความต้านทานไฟฟ้าเยอะนะครับ microphone นั้น คิดสภาพว่ามันก็ต้องเจอแรงต้านกว่ามันจะไปกว่ามันจะไปถึงโดนแรงต้านสัญญาณเสียงที่ดีเราอาจจะหายไปบ้างเพราะเราเจอมันต้านอยู่นะครับ ดังนั้นแปลว่าค่า impedance ยิ่งน้อยยิ่งดี ของ Rode Lavalier Go นะครับ สเปค Lavalier Go ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ มีค่าความต้านทานถึง สามพัน โอห์ม K คือพันเนาะ สามพัน โอห์ม เยอะไหม เยอะครับ เพราะว่าไม่แพงๆนะความต้านทานอยู่แค่ ร้อยห้าสิบ สามร้อย หรือ หกร้อย โอห์มเอง พูดง่ายๆ ส่งสัญญาณไปเท่าไหร่ ตัวต้านมันน้อยไง ส่งสัญญาณเสียงไปร้อยโดนต้านไปน้อย มันก็สัญญาณมันก็จะดีนะครับ ตัวที่สอง เขาเรียกว่า signal to noise อันนี้คือการอ่านค่าไมค์ที่ดี เราดูตรงนี้เลย signal ก็คือสัญญาณเสียงของเรา signal to noise noise คือสัญญาณกวน สัญญาณเสียงเมื่อหักลบกับสัญญาณกวนเป็นเท่าไหร่ แปลว่าค่านี้มันต้องเยอะๆถึงจะดี ให้ค่า signal ของเรามันเยอะๆครับ และให้ค่า noise ของเรามันน้อยๆ พอมันหักลบกันได้ค่าตัว signal to noise signal to noise แปลว่าสัญญาณที่เหลือแล้วเนี่ย จะมีเท่าไหร่ มันต้องมีเยอะๆดิ เสียงมันถึงจะดีนะครับ ดังนั้น microphone ที่แพงกว่าดูค่าตัวนี้ได้เลย มันจะสูงครับ สาม อ่า equivalent noise ไม่รู้ สาม หรือ สี่อ่ะ อันนี้คือ noise แหละ equivalent ก็คือค่าเฉลี่ยของค่าเฉลี่ยของคลื่นรบกวนของเสียงรบกวนเขา ค่าเสียงรบกวนอ่ะ แปลตรงๆนะเสียงรบกวนมีน้อยๆถึงจะดีนะครับ ของตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด เดซิเบล ยี่สิบเจ็ด เดซิเบล นะครับ อ่า ต่อไป สาม ตัวนี้ข้างล่างนะครับ maximum เอส พี แอล sensitivity กับ dynamic range เป็นตัวที่ผมจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพเสียง จากข้อมูลที่ผมอ่านมานะ สาม ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับคุณภาพเสียง แต่เกี่ยวข้องกับลักษณะประเภทของการใช้งาน คิดง่ายๆนะ อันนี้คือผมเอาไปอัดเสียงใช่ไหม บางคนเขาเอา microphone ซื้อไปพากย์เกม คนพากย์เกมอ่ะ มันจะมาพากย์ สวัสดีครับ ตอนนี้เขากำลังยิงกันหนึ่งต่อหนึ่ง เก็บปืน แล้วก็เข้าไปยิงครับ โดนลุมห้ารอบแต่มันไม่ได้ไง มันก็จะมีเสียงกระโชกโคกฮาก อุ้ย บุกมาแล้วครับ บุกมาแล้วครับ บวกเข้าไปแล้วครับ สามครับ ตายครับ หลอกนี้อ่ะ คือ maximum เอส พี แอล คือระดับเสียงสูงที่มันรับได้เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นไมค์บางตัวที่เขาจะเอาไปพากย์เกม maximum เอส พี แอล ก็ต้องสูงสูง อ่า เข้าใจนะ ตรงกัน คราวนี้ dynamic range คิดง่ายๆ เปรียบเทียบการร้องเพลง เพลงเนี่ยมีเสียงสูงปี๊ดเลยนะครับ บางคนก็เสียงต่ำต่ำมากครับ ถ้าแรงเสียงของไมค์มันมันไม่ได้รับได้ทั้งสูงทั้งต่ำ มันรับได้แค่ช่วงกลางๆ มันก็จะไม่เหมาะกับการเอาไปทำ microphone หรอก ไม่ไม่เหมาะกับการเอาไปบันทึกเสียงร้องเพลงนะครับ หรือเสียงกีตาร์ เสียงเบสที่มันมีทุ้มมีต่ำเนี่ย มันรับไม่ได้หมดไง ดังนั้นถึงบอกว่าเนี่ยคือคอนเซปต์ของ maximum เอส พี แอล กับ dynamic range นะครับ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีเนี่ยน่าจะต้องดูตรงนี้ละเอียด แต่สำหรับค่านี้มาตรฐานสำหรับการบันทึกเสียงในสตูดิโอเนี่ย บันทึกเสียงพูดเสียง vocal ธรรมดาเนี่ยผ่านอยู่แล้ว ส่วน sensitivity นะครับ sensitivity มันเหมือนความไว มันคือความไวเสียง แปลว่าบางครั้งเสียงเดียวกันเนี่ย หูบางคนมีความไวกว่า มันได้ยิน เสียงเท่ากันนะ ระดับเสียงที่ปล่อยมาเท่ากันนะ หูบางคนได้ยิน หูบางคนไม่ได้ยิน เนี่ยคือ sensitivity ก็ไม่ได้แปลว่าคุณภาพเสียงจะดีไม่ดีถูกไหม มันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะเก็บเสียงในเลนส์กว้างแค่ไหนนะครับ ตัวขีดเนี้ยคือศูนย์ ยิ่งลบเยอะๆแปลว่ายิ่งค่าไปทางซ้ายมากๆนะครับ ถ้าลบสามสิบห้า ผมให้มันอยู่ที่ตัว I แล้วกัน ตัว I แค่ตรงนี้ แปลว่าถ้าเสียงอยู่ในช่วงแค่นี้ ไมค์ตัวนี้รับฟังได้หมด แต่ถ้าไมค์มันไปมากกว่านี้นะครับ ไปที่ S E N S นั่นเนี่ยนะครับ ไปลบสามสิบหก ลบสามสิบเจ็ด มันไม่ได้ยิน มันไม่ได้เก็บเข้ามา สำหรับ สำหรับตัวของ Rode นะครับ ผมมองว่าเสียงที่ผมบันทึกมาแล้วผมฟังผมโอเคแล้ว เสียงที่ sensitivity ลบสามสิบห้าเนี่ยโอเคแล้ว ถ้าเสียงมันกว้างกว่านี้แปลว่าเสียงบางอย่างที่เราไม่อยากจะได้ยินนะ คุณก็อาจจะได้เก็บเข้ามาในการบันทึกเสียงนะครับ ดังนั้นการอ่านค่า microphone ผมบอกเลยนะ ไปดูเลยอะตัวแพงๆนะ impedance เนี่ยต่ำต่ำมาก signal to noise นะครับ ก็มักจะมีค่าสูงนะครับ noise คือคลื่นรบเกินคลื่นรบกวนเนี่ยเขาจะมีค่าต่ำนะครับ ไมค์ที่ดีๆเนี่ย maximum เนี่ยมันก็จะมีสูงเอาไว้ก่อน ก็คือมันรับเสียงได้รับเสียงได้ดังอะ่ะ แล้วก็มี dynamic range ที่กว้างถูกไหมคือบางคนใช้ไม่ใช้อ่ะขอให้ range ในการรับเสียงกว้างไว้ก่อน มันก็ถือว่า work แล้วนะครับ ค่าพวกนี้ไมค์แพงๆ มักจะมีค่าตัวพวกนี้เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ คราวนี้โจทย์ของเราชัดเจน เราจะเปรียบเทียบอะไร Rode กับ Saramonic เทียบไงอ่ะ ก็อธิบายค่าไปหมดแล้วนะครับ แต่ต่างกันนิดนึง Saramonic นี่คือจากเว็บ saramonic dot com เลยนะครับ ค่าของมันไม่ได้บอกเยอะ frequency range ผมสำหรับผมผมไม่มีนัยยะสำคัญ หรือผมไม่สามารถอธิบายค่าอย่างละเอียดได้ ผมขอผ่านนะครับ ไม่รู้ก็ไม่อยากพูดส่วน signal to noise กับ sensitivity เนี่ยผมบอกไปแล้ว คือค่าในการเก็บเสียงเนี่ยของจริงๆ ถ้าเราบันทึกเสียงเราไม่อยากให้มีเสียงเข้ามาเยอะเนี่ย ค่าตัวเนี้ยยิ่งลบน้อยๆสำหรับการบันทึกเสียงนะครับ ยิ่งลบน้อยๆยิ่งดีนะครับ แล้วก็ signal to noise สัญญาณตัวนี้สัญญาณยิ่งมากยิ่งดี Saramonic ชนะหมดเลย คุณดูดิ Saramonic signal to noise เนี่ย เจ็ดสิบแปด เดซิเบล แต่ lavalier ของ Rode หกสิบเจ็ด เอง Saramonic มีสัญญาณเหลือตั้ง เจ็ดสิบแปด เดซิเบล แต่ Saramonic สัญญาณจะเหลือแค่เอ่อแต่ Rode เนี่ยสัญญาณเหลือแค่ หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วน noise ของ Rode ตั้ง ยี่สิบเจ็ดเอ่อ noise อันนี้มันไม่ได้บอกไม่ได้บอกอ่า sensitivity นะครับ ของ Saramonic ลบสามสิบสอง ของ Rode ลบสามสิบห้า แปลว่ามันเก็บค่าไปได้ range มันลบมันเยอะกว่า ผมเท่ากับ Saramonic ชนะนะ ถ้าเอาไปบันทึกเสียงนะครับ เราไม่ได้เก็บบรรยากาศต่างๆเนี่ยเอาไปบันทึกเสียงโดยเฉพาะเนี่ย Saramonic ชนะ แต่จุดต่างก็คือคุณดูความละเอียดของการบอกสเปค Rode บอกเพียบนะครับ ไม่เหมือนจะแพ้ แต่ว่าจุดอ่อนของเขาหรือว่าน้อยเท่าไหร่ความต้านทานไฟฟ้าเท่าไหร่เนี่ยทำไม Saramonic ถ้าชนะทำไมคุณไม่บอก หรือ lab test หรือ lab การทดลองเนี่ยเขาไม่สามารถทดลองได้ทดสอบออกมาได้นะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้ว คราวนี้ ผมจะบอกว่าผมตัดสินใจเลือก microphone จากอะไรบ้าง นี่คือทัศนคติล้วนๆในการตัดสินใจนะครับ ไม่ไม่ได้มีผิดมีถูกหรืออวยใครนะ เพราะว่าผมซื้อไมค์มาแค่ตัวเดียว คือผมซื้อของ Rode Saramonic ผมไม่ได้ซื้อมาใช้ ดังนั้นผมไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆ แล้วสุดท้ายของใครมันจะดีกว่า แต่ผมตัดสินใจรีวิวจาก Youtuber หลายๆคนครับ อย่างคนเนี้ยผมติดตามพี่เขา คือผมเลือก microphone อ่ะเกือบเดือน พี่คนนี้ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องอัดเสียง แล้วเขาก็มี Rode นะครับ ของ Kim Property ก็ใช้ Rode Microphone ของนพพงศธรก็ใช้ Rode Microphone คือ Professional ส่วนใหญ่ที่ที่มีการทำมาแล้วระยะหนึ่งมี Rode Microphone ติดตัวตลอด ผมถึงให้เครดิต Rode ว่ามันผมมีทัศนคติต่อเขาค่อนข้างดีอะว่ามันแพงอะราคาแรงแต่ว่ามีแบรนด์มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ Saramonic นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผลิตในจีนนะนะครับ ให้คุณลองไปอ่านข้อมูลดูนะครับ เป็น professional brand ในจีนนะครับ ซึ่งนี่คือหนึ่งในองค์ประกอบที่ผมตัดสินใจ แต่ส่วนของ Rode Rode เป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรเลียนะครับ มาดูที่ Contact Rode เป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรเลีย ซึ่งซึ่งทำ microphone มานานแล้วนะครับ ออสเตรเลียนะ นี่คือหนึ่งในการตัดสินใจหนึ่งคือ Youtuber ส่วนใหญ่ให้คำส่วนใหญ่เขาใช้ Rode นะครับสองก็คือ manufacturing ในการผลิตนะครับ ผมเชื่อถือสัญชาติออสเตรเลียนะครับ เรื่องของ standard ต่างๆ แล้วก็ให้เครดิตอีกอันหนึ่งก็คือสุดท้ายรีวิวใหม่มันอยู่ที่คุณชอบเนื้อเสียง Youtuber หลายๆคนรวมถึงร้านที่ขายก็ยังบอกว่าจริงๆ Saramonic ดีครับ แต่ว่าโทนเสียงของ Saramonic กับ Rode มันต่างกัน Rode จะมีน้ำเสียงที่ใสกว่านะครับ อันนี้เป็นของ Rode Lavalier Go versus Mini ปก Saramonic ซึ่งเป็นของเทพ Gadget นะครับ รีวิวเสียงจริงๆเขารีวิว <laughs> เขารีวิวตัว wireless แหละ แต่พอเขาเอา wireless มาต่อกับสายเนี่ย ก็คือมันเป็นการรับเสียงจากสายนะครับ ผมเอาเสียงเนี่ยให้แฟนผมฟัง แฟนผมก็ยังชอบเสียงของ Rode มากกว่า ใช้คำว่าชอบมากกว่านะครับ ไม่ได้บอกว่าดีกว่านะ ผมฟังรีวิว ผมฟังเสียง แล้วก็ผมไปฟังของเว็บของ Rode เอง ซึ่งเป็น how to use a lavalier microphone นะครับ เขาก็บันทึกเสียงโดยใช้ lavalier แล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันใสอ่ะ ผมชอบน้ำเสียงแบบนี้ โทนเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการรับประกันชัดเจน สอง ปีนะครับ สุดท้ายก็ตายเลย โดน Rode นะครับ ได้ Rode มา คราวนี้ Rode เราจะซื้อตัวไหนอะ Smart Left กับ Smart Lavalier Go สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าดูไม่จบเนี่ยคุณตายแน่ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนมา สเปคเทียบกันมาครับ เหมือนกันหมด ต่างกันแค่หัวต่อ เป็น ที อาร์ อาร์ เอส ตัวสีเทาๆเนี่ย ใช้กับสมาร์ทโฟน ใช้กับโน้ตบุ๊กได้ แต่ตัวสีดำเนี่ยต่อกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ถ้าคุณซื้อมาผิดคุณก็คือซื้อตัวแปลงเข้ามานะ เอ่อ ผมไม่ได้อคติต่ออะไรนะครับ แต่ผมมีความเชื่อว่าสัญญาณคุณภาพของของสายต่างๆเนี่ย บางทีมันก็อยู่ที่คุณภาพที่เขาเอามาใช้ อย่างเงี้ยเขาใช้ทองนะครับ แล้วก็สายของ Saramonic เนี่ยให้มา หก เมตร อย่างเงี้ย ผมเทียบแล้วว่าถ้า หก เมตรกับเมตรหนึ่ง เขาก็ต้องเอาคุณภาพอะนะ อย่างว่านะ นี่คือความเชื่อใจผมรู้สึกเปรียบเทียบว่าเขาคงให้ของมาในระดับที่เป็นคุณภาพมากกว่า จึง จึง จึงตัดสินใจเลือก Rode นะครับ แล้วก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่ได้รับเงินจากใคร แล้วก็ใช้บันทึกเสียงโดยใช้ Rode Microphone ตัวนี้เลย Rode Microphone Smart Left นะครับ แล้วก็ใช้การบันทึกเสียงโดยใช้ GarageBand นะครับ นี่คือการบันทึกเสียงนะ โดยการตั้งค่าไปที่ ศูนย์ เดซิเบล นะครับ ตัวหลัก แล้วก็ไม่ได้ตัด noise ทิ้งนะครับ ผมไม่ได้ติ๊ก noise เห็นไหม แล้วก็ level control ก็ไม่ได้ติ๊ก auto นะครับ คือแค่ปรับเสียงบันทึกมาต่ำๆ นี่คือเสียงที่ได้จาก Rode Smart Referefence ครับผม คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับ Youtuber มือใหม่ที่กำลังตัดสินใจเลือก Microphone สักตัวหนึ่ง เป็น Microphone สำหรับอัดเสียงในห้องสตูดิโออาจจะทำ Broadcast PodCast ต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะอัปเกรดไปต่อยอดกับ Saramonic ก็ได้ หรือต่อยอดกับ Rode ในตัวที่เป็น Wireless ได้ เพราะว่ามันเสียบได้เหมือนกันนะครับ ผมบอกว่ามันต่อยอดได้ แต่ผมแค่เลือก ผมขอเลือกตัวรับตัวหลักอ่ะ ขอเป็น Rode แล้วกัน เพราะผมเชื่อมั่นนะครับ เอาไว้ว่าใครที่กำลังตัดสินใจอ่านรีวิว การเปรียบเทียบข้อมูลทางด้านเทคนิคข้อต่อข้อแบบต่อแบบ ก็สรุปให้ฟังนะครับ ท้ายคลิปอีกทีว่าจริงๆ โดยเทียบสเปคแล้วเนี่ยนะครับ เออ Saramonic ชนะนะ อ่าบอกก่อนเลยว่า Saramonic ชนะนะครับ ชนะด้วยสเปคสองตัวที่เขาให้มาชัดเจน ก็คือค่าสัญญาณเขาดีกว่า และค่า sensitivity เขาเนี่ย ก็คือเขาไม่ได้เก็บบรรยากาศมาทั้งหมด เหมาะสำหรับการอัดเสียงมากกว่า แต่ผมเลือก Rode เพราะความมั่นใจในแบรนด์สัญชาติออสเตรเลียนะครับ เพราะ YouTube เอ่อส่วนใหญ่ที่ผมติดตามเขาใช้กันนะครับ แล้วก็เพราะผมฟังเสียงจาก microphone จากที่เขาอัดของ Rode เองนะครับ ผมชอบเอ่อรีวิวของเทปแกดเก็ตที่เปรียบเทียบเสียงให้ฟัง และผมชอบเนื้อเสียงของของ Rode นะครับ นี่คือเป็นเหตุผลทั้งหมดที่ผมเลือก Microphone ตัวนี้ ลองพิจารณาดูครับสำหรับรีวิวหูฟังแบบสาย lavalier ผมนายแบงค์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อใครก็คนใดก็ตามโปรด Subscribe กดติดตามนะครับ กดแชร์ไปให้คนที่เขากำลังจะทำ PodCast เพราะมันจะประหยัดเวลาเขาได้หนึ่งเดือน ผมประหยัดเวลาได้หนึ่งเดือนแน่ๆ ถ้าคุณอ่านรีวิวนี้นะครับ เชื่อผมซื้อไมค์ดีๆนะครับ อ่านรีวิวนี้ช่วยได้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมนายแบงค์ สวัสดีครับ